มันทำอะไรก็ผิดไปหมดเลยกู ภารกิจว่าไง แล้วมันทำไมกลับมาสถานีดวงดาวอีกแล้ว กูทำภารกิจอันนี้อยู่เนี่ย เอาเอาอะไรต่อดีวะ คำสาปอะไรอ่ะ ไม่ใช่คำสาปเมื่อกี้หรอ สหายคนป่า อันนี้สหายนักล่า งั้นไอ้พวกนี้ก็น่าจะเป็นพวกที่แบบใช้อะไรนะ ใช้ขวาน เป็นนักตัดไม้อะไรอย่างงี้เหรอ อ่ะ น่าจะเป็นนักตัดไม้ ใช้ขวานมิสริว มิสริวมีไหม ไม่ เอ้ย มีอันหนึ่ง แต่คราฟขวานไม่ได้ เฮ้ย กูมีขวานอันนี้ด้วยดิ อ่ะ เอาไป หวังว่าไม่ได้เป็นการตีนะ ให้ เออ ให้ เออโห กูให้ทีนี่มึงเจ็บมากเลย ตัดไม้หน่อย ต้องการพลั่ว มึงนี่เรื่องมากจริง เฮ้ย แม่งเอ้ย กูอยากได้ต้นไม้คืนอะแม่งเอ้ย เอาไงดีวะ กูกลัวมาตัดต้นไม้กูมากเลย เอาขวานหินขุดได้ไหม เออ ได้อยู่ เก็บไว้กับตัวกัน มันต้องการพลั่วเนาะ อันนี้ไทเทเนียมอะใช้เป็นปะ เออ เดี๋ยวไปเอาให้ รอแป๊บนึง เดี๋ยวนะ แล้วรอบที่แล้วผมให้ขวานไปมันได้อะไรมั่งเนี่ย อืม ก็คือต้องมีขวานกับพลั่วเนาะ มันถึงจะตัดไม้อะไรให้เอง ถ้าเดานะ น่าจะเป็นทั้งแบบตัดไม้แล้วก็ปลูกต้นไม้อะไรอย่างงี้มั้ง มันก็เลยต้องแบบปลูกอะไรเงี้ย อ่ะ เอาไป กูให้มึงแต่ละครั้งนี่มึงเจ็บตลอดเลยเนาะ อ่า เอา เอา เอาไปกิน กูเห็นแล้วอนาจใจแทน กูกินให้เลือดมึงเพิ่ม ไม่ใช่มาขอบคุณอะไรกูงี้ ได้ต้นไม้ โอเค ต่อไป หืม วางธงตัดไม้ จากนั้นคนป่าจะทำงานรอบๆธงที่ตัดไม้ เอ้ย ธงที่ ธง ธง อะไรวะ ธงคนตัดไม้ โอเค ขอโทษ ผมเบลอไปหน่อย ธงครับไงวะ ไม่เป็นไร เราพิมพ์ได้ โอ้ นี่ ธงเขียวเนาะ ธงตัดไม้ต้องใช้สีเขียวหยก เออ กูขอร้อง กูไม่อยากวาร์ปไปวาร์ปมาแล้วเนี่ย กูต้องไปผสมสีเขียว และสีเขียวมันต้องใช้สีน้ำเงินไม่ใช่เหรอ สีน้ำเงินกูยังหาแทบไม่ได้เลย กูวาร์ปไปวาร์ปมาจนกูเหนื่อยแล้วเนี่ย นี่เหรอเนี่ย สีเขียวหยกปะ เออ เขียวหยกจริงๆเว้ย โอเค เราสามารถคราฟได้เลยเว้ย เอามา เย้ อ้าว โอเค กูได้ของคืนแล้วเว้ย กู กูจะดีใจเลยขนาดนั้น เปลืองเลเวลกูไปเรื่อยๆ เออ อุ้ย เสียงเพลงนี่มัน มันจะค่ำแล้วมันค่ำแล้วมันเป็นแบบ เนี่ยมันค่ำแบบเนี้ย <laughs> มันม่วงไปหมดเลย เออ เอาเข้าไป มันจะมาแดกหัวมึงเนี่ย นี่คือตรงที่เจ้าต้องทำงาน นี่ ตรงนี้ ไกลเกินปะ ต้องเอา ต้องกดธงมันไหม อ่ะ เอาต้นไม้ใส่ อ่ะ มึงมืออะไร <laughs> มาทำงาน สงสัยมันจะไม่เห็นธง เอาไว้ตรงนี้ กูทำอะไรผิดอ่ะ จากนั้นคนตัดไม้ทำงานรอบต้นไม้ อ๋อ ต้องปลูกต้นไม้เหรอ งั้นเอาไปวางที่เดิมก็ได้ มันน่าจะสายตาดีอยู่มั้ง อุ้ย กูลืมไปพวกมันวิเศษเกินไป เอาโอเค ต้นไม้ที่มันให้มาหกหกต้นก็ปลูกเรียบร้อยแล้วล่ะ ถ้ามันโตมึงทำงานนะ มึงอย่าอู้นะ แม่งผมก็ไม่มีต้นไม้เป็นตัวอย่างให้มันตัดซะด้วย เออ เดี๋ยวนะ เอาเอาเฮียชิบหายละ แม่งไอ้ต้นไม้กู ถ้าผมลากไปใส่ตรงอื่นมันจะตัดปะวะ ไหนไหนไหนลองลากไปตรงนี้ดิ จงตัดไม้ตรงนี้ อืม มันไม่เห็นใช่ไหม มันไม่เห็นหรือ หรือมันต้องยังไงอะ ผมน่าจะไม่รู้วิธีการใช้แหละ ทางนั้น ไปทางนั้น น่า อยู่ข้างบนน่ะ อืม จากนั้นคนตัดไม้จะทำงานรอบๆธง กูก็ทำแล้วไม่ใช่เหรอวะ มันขึ้นภูเขายากเหรอฮะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยกูกูทำทางขึ้นแล้วเนี่ย หรือมันอยู่สูงจากไอ้นี่เกินไป อ่ะ อยู่ไม่สูงมาก ขอร้องครับ ทำงานครับ ไอ้เวน อืม ตัดไม้ กูขอร้องล่ะ ตัดไม้เถอะ หรือไม้ธรรมชาติมึงตัดไม่เป็น ต้องตัดไม้ที่แบบปลูกเองงี้เหรอ อ่ะ กูตัดให้ดูเลย นี่ ได้ไม้ อ่ะ ช่างแม่ง หวังว่าสักวันมันคงจะทำงานนะเนาะ สักวันหนึ่ง โอเค พักกับมันไว้สักพักหนึ่งก่อน เราไปทำภารกิจหรือทำอะไรอย่างอื่นก็ได้ ที่ห่างจากตรงเนี้ย อ๋อ อีกภารกิจหนึ่งสำรวจ อ่าโห เราจะไปเป็นลูฟี่กันนะ เราต้องทำอะไรบ้างเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ ใช้ไข่มุก แก้ไขรูปปั้นโพไซดอน what the fuck เออ มันให้เอาไข่มุกไป ไปใส่แท่นบูชาอะไรสักอย่าง ได้ รอก่อน ก่อนอื่นเลย เปลี่ยนขวานก่อน ขวานกูกากเกิน เปลี่ยนเป็นขวานที่แบบเป็น เป็นไทเทเนียมเลยก็ได้นะ มีอะไรให้แลกบ้าง เหมือนเดิม โอเค เออ อ่ะ มิส มิสริว อ๋อ ขวานนี้กูมีตั้งเยอะเหรอ รู้นี่กูน่าจะเอาขวานกากๆไปให้มันใช้ ไม่เป็นไร ช่างมัน อ๋อ มีสองอัน อ้าว มาสองอันเลย ต้องเตรียมของอะไรมั่งเนี่ย อาหารก็พร้อมแล้วล่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนภารกิจก่อน เราจะออกทะเลกันแล้วนะ ออกซิเจนอะไรเนี่ย อย่าเพิ่งแล้วกัน เออ หรือเราจะทำภารกิจอันนี้ไปด้วยเนี่ย จะได้ประหยัดเวลา งั้นเรามาเคลียร์กับออกซิเจนก่อนแล้วกัน สกัดมันไม่ใช่ทางออกซิเจน มันคืออุปกรณ์สกัดก๊าซ เอ้ย สกัดออกซิเจน นี่หรือเปล่า น่าจะอยู่ตรงนี้มั้ง เออ นี่ไง หินโสโครก แปดอัน ทองแดงสี่ ไข่มุก โอ้โห เอาไข่มุกกูไป ถ้าเอาไปอย่างนี้กูจะใช้ได้ไหมล่ะ ถ้า ถ้าเกิดผมใช้ไข่มุกกับไอ้รูปปั้นมันก็จะเอาไข่มุกให้ผมคืน งั้นก็ไปเอาไข่มุกให้ก่อน แล้วก็เตรียมของสำหรับการคราฟไอ้พวกนี้ เมื่อกี้มัน มัน มันใช้อะไรนะ ลืมละ ถ้าทำเสร็จจะได้ของคืนไหมเนี่ย ได้หินโสโครกคืน กูต้องการพวกทองแดงกูคืนเว้ย เฮ้ย ไอ้พวกนี้ไม่ต้องเอาคืนกูก็ได้ หินโสโครกเนี่ย แค่ชื่อกูก็ไม่อยากเอาละ อืม ใช้ทองแดงอีกแล้ว งั้นเอาทองแดงไปสักประมาณ อืม เอาไปหมดชุดนี้เลย สามสิบสองอัน โอเค น่าจะเพียงพอ เมื่อกี้กูเห็นแวบๆว่ามันต้องใช้กระจกใช่ป่ะ กูตาฝาดใช่ไหม อืม ใช่จริงๆด้วย เอากระจกไม่มี เฮ้ยเอาจริงดิ ดูดีๆก่อน มันมันน่าจะมีละมั้ง เนี่ยในกล่องเนี้ยน่าจะมี อ้าวไม่มีเฮ้ย เอาแล้วไง <laughs> อืม ต้องเผาใหม่ละ ดูทรงละ เอาทรายมาเผาใหม่ก็ได้วะ อ่ะ เผาหกสิบสี่อันเลย ช่วยเผาเร็วๆด้วย กูอยากได้ อืม มันบอกว่าเอาถังแก๊สใส่ น่าจะใส่ในเครื่องตัวนี้ละมั้ง ไอ้ถังที่เราคราฟอะ ที่เราที่เราจะคราฟด้วยการใช้กระจกอะแหละ น่าจะใส่ในนี้ พอใส่นี้เราก็จะได้ถังออกซิเจน จากนั้นเราก็คราฟไอ้เนี่ยกระเป๋า ส่วนวิธีการคราฟกระเป๋าก็ ก็ใช้ทองแดง แล้วก็ใช้ไอ้ถังเมื่อกี้แหละ งั้นไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ มีชุดด้วยเหรอ ชุดดำน้ำ อ๋อ ให้แสงสว่างใต้น้ำ เออ ก็ดี เออ พวกนี้ควรมี โอเค มีรองเท้าอะไรด้วย น่าทำนะ เออ อ๋อ โอเค โอเค ทรัพยากรใช้ไม่เยอะ ใช้ผลึกเรืองแสง เตรียมไว้เลย อืม ทำไมกูมีเยอะจังวะ อ่ะ เอามาหมดเลย <laughs> เอ้ย นี่มันเสื้อกันหนาวแม่ง กู กูจะใส่เสื้อกันหนาวลงทะเล โอ้โห กูก็ตึงเกิน อ๋อ มีอยู่ มีอัน มีอันเดียวเองเหรอ น่าจะได้จากปลาไอ้ตัวนั้นปะ ไอ้ตัว ไอ้ตัวปลาไอ้ที่มันแบบ ไอ้ที่มันขึ้นมาบกตอนนั้นน่ะ ผมเคยสู้กับมันอยู่ ขึ้นมาบกแล้วก็เกยตื้นตายแม่ง หัวใจจะวายห่างเลย ขึ้นมาบกได้ไงไม่รู้ แล้วตีแรงด้วยนะ ค่ำแล้ว อ่ะ นอนก่อน กูจะนอน แน่ เอาเตียงกูไปจนได้แม่ง สรุปคือเสื้อต้องการไอ้นี่แล้ว เป็นส่วนประกอบหลักแล้วก็ทองแดง ส่วนหนังนี่ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ครีบดำน้ำใช้ครีบ หา ครีบวงปลานกกระจอก อ่า อ่า มันคงอีกยาวไกลแหละ มาถึงเกาะร้าง มา พ่อค้าโจรสลัด เอาแล้วไง มีโจรสลัด อันนี้คือน่าจะเป็นดินแดนที่ผมต้องไปเผชิญแล้วมั้ง แบบว่ามีดินแดนอะไรบ้าง เออ เดี๋ยวนะ มันทำไมเยอะขึ้นเยอะขึ้นวะ ไข่มุกก็เตรียมพร้อมแล้ว อ่ะ เอา อ้าว มันไม่ได้กระจก เฮ้ย หยุด หยุดเลย มึงหยุด มึงหยุดเผาเลย ถ้ามันไม่ได้กระจก เอ้ย ผมเพิ่งนึกออกว่ามันต้องใช้ไอ้นั่นอะ เอาทรายมาบด มาบดเป็นผงหรือเปล่าว่าเป็น เป็นอะไรสักอย่างมั้ง ผงแบบ แบบเนี้ย เออ นี่ไง อุ้ย เยอะเกินเว้ย ไม่เป็นไร ไม่บอกกูนึกว่าเกลือนะเนี่ย เอาไปเผา อ่ะ นี่เลย ในระหว่างรอก็ทำอะไรดีอะ อ่ะ ดูรูปปั้นรอมั้ง อ้าว วางไม่ได้เหรอ มัน มันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะ เออ แต่มัน มันสวยนะ เอาจริงๆ มันเพชรเลยปะเนี่ย มันใช่เพชรปะ อ่ะ ในระหว่างนั้นผมก็มาเยี่ยมมัน ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นวะ อ่ะ ตอนนี้ก็ต้นไม้ก็โตแล้ว ดูมันดิ มึงยังไม่ตัดไม้กูอีกเหรอ หรือต้องเปลี่ยนเป็นขวานให้มึง อุ้ย อ่ะ หรือว่าวางเตียงทีหลัง อ่ะ อย่างนี้หรือเปล่า หืม อะไรอ่ะ วางโทเทมหมู่บ้าน พื้นที่จะกลายเป็นชุม อะไรวะ ชุมนุมสำหรับพันธมิตร โอ้ หรือว่าผมต้องใช้โทเทมวะ เออ เป็นไปได้นะเนี่ย ต้องใช้แดงเลือดหมู อิฐดิน อำพันหิน โอเค เดี๋ยวกูจะมาใหม่ อ่า แดงเลือดหมู นี่หรือเปล่า โอเค แดงเลือดหมู อ่ะ เขียนแม่งเลยโทเทม นี่ไง น่าจะนี้แหละ มึงยังไม่ตัดไม้ใช่ไหม กูต้องทำสิ่งนี้ละ วางตรงนี้ลงไป ปัง นี่มึงมีหมู่บ้านแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมันขยับ ตัด ตัด เอ้ย มันตัดแล้ว โอเค โอ้ย กูนึกว่ามึงเป็นง่อยซะแล้ว มึงตัดไม้เป็น โอเค กูภูมิใจในตัวมึง เดี๋ยวนะ ย้ายย้ายนี่ก่อน ย้ายอุ๊ กูว่ามึงตายวันนี้แล้วมั้ง